ต้องบอกว่าราคาของ Cx-5 คันนี้นะครับออกป้ายแดงอยู่ล้านห้าเลย วันนี้ราคามือสองครับน่าจับต้องมากๆ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับ
Yo, it's a war zone, homie.
สวัสดีครับผมกัปตัน Matchcars ครับรถที่ใช่ราคาที่ชอบวันนี้อยู่กับ Mazda Cx-5 สองจุดสอง XDL ปี สองพันสิบเก้า นะครับผมคันนี้ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่ได้มาหลักๆเลยนะครับเครื่องยนต์ดีเซลที่แรงประหยัดนะครับบวกกับนี่เรื่องของการขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับคันนี้มีมาให้แล้วต้องบอกว่าราคาของ Cx-5 คันนี้นะครับออกป้ายแดงอยู่ล้านห้าเลยวันนี้ราคามือสองครับน่าจับต้องมากๆ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมก็เป็นราคาที่ผมบอกเลยว่าซื้อตอนนี้คุ้มค่ากับราคามากนะตัวนี้เป็นสีเทา Machine Grey ครับสีตัวนี้ถ้าซื้อตอนป้ายแดงนะครับก็จะมีค่าสีเพิ่มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมตัวสีนี้ก็เขาได้ inspire มาจากตัวของดาบซามูไรนี่อันนี้หาข้อมูลมาให้แล้วตัวนี้ได้ออปชันที่จัดเต็มมากๆกับด้านหน้าเลยนี่กระจังหน้าแบบ Signature Wing ครับขนาดใหญ่เลยกระจังหน้าแบบพรีเมียมด้วยโลโก้ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับจะเป็นโลโก้แบบสามมิติครับคันนี้ที่มันเป็นสามมิติบ่งบอกถึงความเป็นตัวท็อปตัวนี้มีเรดาร์อยู่ในนี้ครับเป็น Mazda Radar Cruise Control นะครับก็คือ Adaptive Cruise Control นั่นเองก็เป็นตัว Cruise Control แบบกะระยะตามคันข้างหน้านะครับขับเกาะไปได้เรื่อยๆเลยตัวนี้เซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังมีมาให้แล้วแล้วก็มีระบบช่วยเบรกด้านหน้าช่วยเบรกด้านหลังนะครับมีให้ครบหมดเลยระบบประคองเลนตัวที่ดึงรถให้อยู่ในเลนนะครับก็มีมาให้แล้วตัวนี้ออปชั่นเยอะจริงๆนะครับเรื่องของกล้องถอยหลังก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยด้านหน้าเป็นไงดีไซน์สวยมากๆคันนี้ต้องบอกว่าสภาพสีเนี่ยคือสวยงามมากๆพร้อมใช้งานทันทีนะครับก็มีการเก็บสีพวกสะเก็ดหินอะไรเล็กๆน้อยๆมาตามการใช้งานของตัวรถอยู่แล้วแล้วก็สำหรับใครที่ชอบเรื่องของประวัติศูนย์แบบชัดเจนคันนี้เข้า service ครบทุกระยะเลยระยะก่อนหน้านี้ก็แสนสองห้าเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับเข้าศูนย์ Mazda เลยคันนี้เลขไมล์อยู่ที่แสนสามเดี๋ยวไปดูในรถกันอีกทีครับเครื่องยนต์ตัวนี้ครับดีเซลเทอร์โบนะครับ สองจุดสอง ลิตรนะครับก็เป็นประมาณ สองพันหนึ่งร้อย กว่าซีซีคันนี้รีดแรงม้าได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าตัวแล้วก็แรงบิดสี่ร้อยยี่สิบนิวตันเมตรนะครับเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันคันนี้ก็จะอยู่ประมาณช่วง สิบสี่ถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยวิ่งได้เลยวิ่งในเมืองอยู่ช่วง สิบสองถึงสิบสาม กิโลเมตรแต่ว่าต้องบอกว่าอยู่กับ size body นี้กับวิ่งประมาณนี้ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ ตัวของล้อแม็กครับคันนี้ สิบเก้า นิ้วนะครับ เจ้าของเดิมเปลี่ยนยางมาแล้วด้วยนะ ตัวนี้ใส่เป็นยางดันลอปปี สองพันยี่สิบสอง มาให้แล้วก็ดอกยางเต็มๆเลยก็ขับได้อีกยาวๆเลย คันนี้ช่วงล่างของ Mazda นะครับ มีระบบ จี วี ซี นะครับ G Vectoring Control ก็เป็นตัวช่วยขับประคองทำให้ไม่มึนหัว ลดอาการเวียนหัวเข้าโค้งได้แบบหนึบๆเลยคันนี้ ตัวนี้ก็ keyless มีมาให้แล้วนะครับ กดล็อกประตูจากด้านนอกได้เลย กระจกตัวเลนมี blind spot มาให้แล้ว แล้วก็ไฟเลี้ยวในตัวนะครับผม ด้านบนนี่ถ้าเพื่อนๆสังเกตกันหลังคาซันรูฟตัวท็อปมีมาให้แล้วครับ สำหรับด้านท้ายครับ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เป็นทรงกลมแบบนี้เลย ด้านหลังเนี่ยมีคำว่า all wheel drive นะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้แล้ว กล้องถอยหลังมีมาให้แล้ว ประตูท้ายเป็นแบบไฟฟ้าครับผม เก็บของด้านหลังได้เยอะมากๆเลย แล้วก็พับเบาะเพิ่มเติมได้อีก ตัวนี้ก็มีตัวพรม ทรี ดี มาให้ ก็เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะครับผม ด้านใต้คันนี้นะครับมียางอะไหล่แล้วก็ตัวท็อปจะได้เครื่องเสียง Bose ซึ่งเนี่ยบนยางอะไหล่เขาจะมีตัวซับวูเฟอร์ Bose อยู่ตรงนี้ด้วยก็คือเพิ่มเรื่องของการกระจายเสียงให้ไพเราะมากๆในห้องโดยสารนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูด้านในกันอีกครับอ่าแล้วก่อนเข้าด้านในตัวรถนิดนึงนะครับ ก็ตัวของเสาเปียโนตรงนี้นะครับ ก็จะมีการติดสติกเกอร์ wrap มาให้ครบทุกบานเลยก็กันรอยมาให้แล้ว มาดูด้านในกันครับ สำหรับด้านในของ ซี เอ็กซ์ ห้า คันนี้ครับ ก็จะไม่ได้ติดแค่ฟิล์มกันรอยเปียโนด้านนอกนะครับ ในส่วนของด้านในเนี่ยก็ติดมาครบหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอตัวตรงกลางที่เป็นสีดำเปียโนทั้งหมด ด้านข้างที่เป็นสีดำเปียโนตัวนี้ติดฟิล์มมาให้ครบหมดแล้ว ภายในของรุ่นท็อปสุดมีอะไรกันบ้าง นี่เลยเริ่มต้นจากเครื่องเสียง Bose นะครับ รอบคัน สิบ ตำแหน่ง รวมไปถึงซับวูเฟอร์ที่เราเห็นกันด้านท้ายแล้ว ตัวเบาะปรับไฟฟ้า memory ได้ สอง ตำแหน่งนะครับ แล้วก็พวงมาลัย multifunction ได้ของเรื่อง Adaptive Cruise Control นะครับ กะระยะตามคันข้างหน้าก็จะปรับที่พวงมาลัยตรงนี้ได้เลย ด้านบนมี Windshield Active Display นะครับ ตัวบอกความเร็วที่สะท้อนที่กระจกตัวนี้ก็มีมาให้ ด้านบนอีกเพิ่มเติมนี่ซันรูฟไฟฟ้าเดี๋ยวผมเปิดสตาร์ทรถแป๊บนึง นี่ครับ มีเฉพาะรุ่นท็อปนะครับสำหรับซันรูฟไฟฟ้าตรงนี้ เปิดปิดได้เลย มาดูเลขไมล์กันดีกว่าณวันที่เราถ่ายทำครับ เลขไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบสาม กิโลเมตรนะครับ ก็ตรงนี้ซื้อรถกับทาง Matchcar นะครับ เรื่องของชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเลขไมล์แท้นะครับ อันนี้เราการันตีระบุลงในสัญญาแบบชัดเจนเลยนะครับ ลูกค้าที่ซื้อไปก็สบายใจได้ ตัวตรงกลางมาดูออปชันเพิ่มเติมดีกว่า ก็จะได้หน้าจอ center ขนาดใหญ่ตรงนี้นะครับ ที่สามารถ touch screen ได้ด้วย ตัวนี้หน้าจอตรงกลางเนี่ยสามารถปรับทุกระบบไฟเนี่ยได้จากตรงนี้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบประคองเลน ช่วยเบรกหน้าช่วยเบรกหลังนะครับหรือหรือว่าพวกเกี่ยวกับเครื่องเสียงระบบปลดล็อกประตูทุกอย่างเนี่ยจะอยู่หน้าจอตรงนี้ทั้งหมดเลย ก็ใช้งานง่ายมากๆ ตัวแอร์ตรงกลางครับ ปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวาแบบดิจิตอลแล้ว แล้วก็ตัวเกียร์ตรงกลางอยากให้ดูเพิ่มเติมนิดนึงว่าคันนี้เขาสามารถปรับเล่นแบบ manual เพิ่มเติมได้โดยเนี่ย ผลักมาที่ D แล้วดันด้านขวาไปที่ M นะครับก็จะเล่นเกียร์ได้ทั้งหมดหก speed นะครับตัวนี้เป็นเกียร์เหมือนเกียร์ manual เลยไม่ต้องเหยียบคลัตช์แต่สามารถใช้ manual หก speed ได้เลยตรงกลางมี center เพิ่มเติมนะครับเป็นลูกกลิ้งเนี่ยเพื่อเล่นหน้าจอตรงกลางได้อีกเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮมีมาให้หมดแล้วตรงกลางวางแก้วน้ำได้ทั้งหมดสองแก้วนะครับผมก็เรื่องที่นั่งตรงส่วนของผู้ขับขี่นะครับนั่งสบายนะครับสำหรับรถ เอส ยู วี แบบนี้ขับสบายมากมุมมองมองภาพได้ง่ายมากๆเลยก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ถ้าเทียบกับราคามือสองนะตอนนี้นะครับน่าซื้อมากๆใครหาอยู่ใครเล็งไว้ตั้งแต่มือหนึ่งราคาตอนนี้ครับซื้อได้เลยคุ้มค่าจริงๆแล้วก็นี่ผมอยากจะเพิ่มเติมให้ดูนิดนึง ที่ผมแจ้งเรื่องของประวัติ ศูนย์ที่เข้าครบๆนะครับในเล่มนะครับระบุแบบชัดเจนเลยนี่ครับ ตั้งแต่ซื้อรถนะครับ เข้าครบครบนี่รอบล่าสุดเข้าเมื่อเดือนหกนะครับ กับเลขไมล์แสนสองแปดนะครับก็ นี่ครับ service ล่าสุดก็เข้ามาเรียบร้อยด้วยเดี๋ยวไปนั่งด้านหลังให้ดูเพิ่มเติมกันนะครับ สำหรับที่นั่งด้านหลังครับเป็นไงกันบ้างกับ ซี เอ็กซ์ ห้า เรื่องของ Headroom ด้วยความเป็น เอส ยู วี มันเหลือๆอยู่แล้วนะครับ Legroom เข่าผมก็ไม่ชนนะครับยังเหลืออยู่เบาะที่นั่งถือว่านั่งสบายครับลักษณะทรงพิงหลังได้ ตรงกลาง มีที่วางแขนโหแข็งแรงมากตรงนี้วางแก้วน้ำได้สองแก้วนะครับแล้วก็เก็บของได้เล็กน้อยจากใต้เกะตรงนี้อีกแอร์ตอนหลังก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วด้านหลังผมว่าถือว่าให้คะแนนเก้าเต็มสิบเลยนะเรื่องของการนั่งสบายนั่งได้เลยครับสรุปท้ายคลิปกันดีกว่าครับ เป็นไงกันบ้างครับกับ ซี เอ็กซ์ ห้า ปี สิบแปด คันนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจก็ราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ประวัติดีนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเลยผ่อนแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับเป็นเจ้าของคันนี้ได้เลยสามารถทักมาบนหน้าจอได้เลยนะครับช่องทางต่ออยู่ครบแล้วมีรถเก่าอยากขายมีรถเก่าอยาก turn ยินดีมากๆนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าสำหรับใครที่อยากจัดไฟแนนซ์นะครับก็อนุมัติไวนะครับใครมีเครดิตประวัติผ่อนบัตรเครดิตนะครับอนุมัติภายในวันได้เลยก็เซ็นไฟแนนซ์ปุ๊บรับรถภายในวันได้ทันทีครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องฝาก ซี เอ็กซ์ ห้า คันนี้ไว้เท่านี้นะครับก็ฝากดูคลิปต่อๆไปด้วยว่าจะมีรถรุ่นใดมาให้เลือกชมอีกวันนี้ผมกัปตันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Audio Jungle.